สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับช่อง Pro_K Channel นะครับอยู่กับผมนะครับ Pro_K นะครับคนนี้คนเดิมนะครับปกมือหนึ่งทีนะฮะ นะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับเราได้เติมไปทั้งหมดเนาะ200,000 CC นะครับมันก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ถือว่าเป็นวัยรุ่นของไอเทมต่อแล้วกันนะครับก็จะเป็นตัวของ Lucky Draw นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับซึ่งอันนี้มันจะต้องเล่นตัวของหน้าเว็บไซต์นะครับก็ให้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับตัวของ Dragon Nest SEA นะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมีตัวของอีเวนต์อยู่นะครับที่ชื่อว่าเว็บโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ นะครับมันจะชื่อตัวของอีเวนต์ก็คือเป็นเว็บโปรโมชั่นซีซั่น2นะครับ Lucky Shot Event นะครับก็คือ ทุกๆการเติมยอดตัวของ CC เนี่ยหรือ cash ของคุณนะครับ 5,000 cash นะคุณจะได้1โทเค็นมาเล่นนะครับคืออันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับก็เพียงแค่ว่าเติมเข้าไปนะครับเติมเข้าไปในตัวของระบบนะครับคุณก็จะได้เลยนะครับ ซึ่งเนาะนะครับมันแล้วที่นี้เนาะมันจะมีของ Special ด้วยนะครับก็จะคือเมื่อหมุนครบ 60 ครั้งนะครับมันจะสามารถแลกของ 1 ใน 4 อย่างที่เป็น Special Reward ได้นะครับก็ เฮ้ยง่ายถ้า 60 ครั้งก็ประมาณ 300นะครับ300,000 300,000 cc สินะครับ โอเคหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ สามารถเช็ค History ได้นะครับวิธีเล่นก็กด Start นู่นนี่นั่นนะครับสามารถกดโทเค็นไปคูณ 10 ได้นะครับของรางวัลก็จะตามนี้เลยนะครับที่ rare ๆเนาะก็จะมีตัวของ Ancient Energy นะครับมีกล่องการันตีเนาะเพจซิลฟ้ากลางนะครับเลเวล9ถึง11 ก็คือ 162ถึง300%เลยนะทุกคนนะฮะ ถัดมานะครับก็ได้ 100,000 DN Point ด้วยนะครับ 50,000 DN Point เนาะอันนี้ก็จะเป็น Dragon Tiger Dragon นะครับ Intact Jewel นะครับตัวนี้ก็คือเป็นที่โว เจ็ดแดงนะครับแล้วก็จะมีตัวของ Luna นะครับ Unique Selection Pouch ด้วยในนี้ก็เป็นเลือกเจ็ดม่วงนะครับแล้วก็มีที่รีเจน5อัน Root Essence ก็เอาไว้โบกขึ้นฟ้านะครับ Broken Tiger Dragon Fragment นะครับอันนี้ก็เอาไว้นะครับ craft เป็นไอตัวข้างบนนะครับใช้ 10 อันเนาะนะฮะแล้วก็มีค้อนนะครับค้อนพวกนี้ก็เอาไว้ตีประดับได้นะครับเป็นประดับ พวก DDN อะไรพวกนี้สามารถตีได้นะครับโดยนะครับก็ถ้าตีแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่มีโอกาสแตกเนาะมันจะมีแค่โอกาสติดกับไม่ติดนะครับ เนาะนี่นะครับเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยนะครับของรางวัลนี้ที่น่าสนใจก็จะมี 10,000 ด้วยเนาะนะครับมี ตัวของ High Grade นะครับ Fragment of Locking นะครับอันนี้เนาะมี ตัวของอันนี้ก็เป็นถุงนะอันนี้ได้เศษเจดนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับได้ skill Rune Pouch นะครับการันตี 10เนาะ Ancient Broken Dragon Fragment นะครับ10 อันเนาะ2%นะครับแล้วก็จะมีย่อยใหญ่นะครับที่เอาไว้ตีหลัง บวก 10 ขึ้นไปนะครับสำหรับ Gilet Dream นะครับก็มี drop มา 3%นะครับแล้วก็จะมีตัวของ Butterfly Bubble Coral นะครับ10 อันนะครับ 2%เนาะสูตร Ancient Wisdom ครับ50นะครับ6%เนาะและ Gold Lotus โอ้โหโคตรเยอะ 10%นะครับ Legendia 50นะครับ Stigma 5แล้วก็ Gabby Key นะครับ1นะครับโอกาสออกก็ตามนี้เลยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดเราหมุนครบ60 ครั้งนะครับเราจะมีโอกาสเลือกอะไรได้บ้างเราสามารถเลือกเพนได้นะครับก็จะมี แหวนนะครับสร้อยเนาะต่างหูแล้วก็เพนปีกนะครับอันนี้ก็ถ้าคุณเติมครบ 300,000นะครับคุณสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มีอีกนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณเติมครบนะครับ 100,000 cc นะครับ คุณจะได้รับฉายานะครับ ตัวของ Mama Will นะครับ บวก Attack 100,000 นะครับ แล้วก็ 500,000 ได้ Ancient Memory นะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เอาไว้โวเลยนะครับสำหรับโวขึ้น tier 2ของ Ancient นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องหา Energy มาประกบนะครับ ซึ่งนะครับการที่คุณจะได้แบบ Ancient Memory มานะครับ คุณจะต้อง ผมให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Ancient Memory นะครับ
What can I do for you, young adventurer?
ตัวนี้นะครับมันจะต้องใช้ตัวของ Spring Gem นะครับ Summer Gem นะครับ Autumn Gem นะครับ แล้วก็ Winter Gem นะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ Ancient Energy นะครับ ซึ่งคุณได้เลยนะครับ เติม 500,000 คุณได้ตัวนี้มาใช้เลยนะครับ
My fingers are aching again.
ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าทีนี้นะครับมันก็จะ ผมไม่แน่ใจว่ามันแลกเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดแลกเปลี่ยนได้นี่ก็ราคาน่าจะร่วงบานนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เพราะว่าผม เมื่อวานนี้ผมจัดไป 200,000 เนาะก็ได้มาทั้งหมด 40 ที่หมุนนะครับวิธีเล่นนะครับก็ให้ login ก่อนนะครับไป login ตรงนี้นะครับ ไป login ก่อนนะครับ ข้างบนเนาะแล้วก็กดที่รูปนะครับ มากดที่รูปนะ กดที่รูปปั๊บ นะครับ มันก็จะโผล่เป็นนี่ Lucky Shot Season 2 Event นะครับ ซึ่งมันสามารถเช็ค reward ได้นะ มันสามารถดู reward ได้นะครับ มี Event Post ก็มีนะครับอันนี้เราก็สามารถอ่านได้ก็คือกลับไปหน้าเดิมนะฮะ โอเคนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขยายให้มันเล็กหน่อยโอเคนะครับ ทีนี้นะครับวิธีเล่นไม่มีอะไรครับ กดไป นี่นะครับ มันจะให้กดนะครับ ตัวของ Would to run to door machine using token นะครับแล้วก็กดนะครับ คือจริงๆแล้วมันจะรอนานนิดนึงนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเปิดสักแบบ20แล้วกัน ดูดิ นี่ไง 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 สติ๊กมากี่เปอร์เซ็นต์วะ ขอดูหน่อยดิ ดูไม่ได้ด้วย จำได้ว่า 25% นะฮะ ถ้าอย่างนี้เห็นปะแชท ขึ้นนิดนึง ไหนดูได้อะไร โอ้โห เป็นไง ไม่ต่างจากที่คาดการไว้นะฮะ ไม่ต่างจากที่คาดการไว้ อ่ะ โอเค ไปต่อนะครับ หมุนไปแล้ว38นะ ดูดิ หุย อุ้ย อันนี้ดี card การันตี 9-11 Goddess Herderly Box นะครับ ก็ อันนี้ถ้าเกิดสุ่มได้ stage 11 มานี่ได้ 300% ใช้เลยนะครับ โหดจัดนะฮะ แต่คงเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> คิดว่าน่าจะ step 9ออกแหละนะครับ เดี๋ยวได้อะไร โอเคอันนี้ขายได้นะครับ ตัวของ High Priority Blood Moon Core เนี่ยก็ได้ประมาณสัก 10,000 G นะครับ เหมือน มาหาเงินคืนนะฮะ โหแกบบี้คีนะครับ เดี๋ยวเราหมุนให้ครบ10แล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมเปิดอาจจะทีละ10เลยอันนี้ได้ดิมมี่นะครับ ก็ กำตังแล้ว ตอนนี้ 20,000 G แล้วนะฮะ นี่ 20,000 G แล้ว Wisdom อันนี้ก็ได้ใช้นะครับ ตัวของ Wisdom เนี่ยก็ได้ใช้นะ คือผมยังนี่เนาะ ไม่ได้เปิดครบ 60 นะครับ อาจจะไม่ได้เลือกเพจนะ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนก็หลังไมค์มาได้นะครับ แค่มาเติมให้ผมก็พอนะ หรืออยากให้ผมได้ Ancient Memory ก็จัดไป 300,000 นะครับ แล้วก็ ตัวแคสคุณก็เอาไปเนาะนะฮะ อันนี้เราเปิดมายังไม่ครึ่งทางเลยนะ มันนานนะทุกคนนะ ลาเชนเดียทอสนะครับ คือถ้าได้ Ancient Energy มานี่รวยนะล้านกว่านะครับ ก็ ถือว่าคืนได้นิดหน่อยเลยนะฮะ แต่คงยากนะครับอ่ะ พอมันแค่ได้อย่างนี้แหละนะครับอ่ะโอเคนะครับ ซึ่งนะครับต่อมาเนาะมันก็จะสามารถ กดเป็นคูณ10ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกดไปคูณ10นะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างเสียเวลานะครับ ถ้าทำแบบ นี่เนาะ แล้วผมไป เลยเนี่ย โอ้โห จังหวะนี้มาเลย มาเลย มาเลย มาแล้วเนี่ย มาละ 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 มาเลยคูณ10ดู จงดู โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรดีๆเลยเนี่ย มีทอสมา10อันนะครับ มี POD มาเดียว โอ้โห หนักนะเนี่ย หนักจัดบอกเลย หนักจริง แล้วผมต่อเนื่องเลยนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ยังหยิบช้าขนาดนี้ โอ้โห อ่ะ ได้เศษ Ancient Broken มาได้เพียว ได้ Blood Moon มาเม็ดหนึ่งนะครับ นี่เหลือแกบบี้คีหมดเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ มาลุ้นต่ออีก10ครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนี้ค่อยๆหมุนแหละ แกปปี้คี คือสิ่งที่เราอยากได้เราอยากได้แบบพวก Ancient Energy อะไรพวกนี้โอ้โหแล้วดูดิ rate เท่ากันทำไมไม่บอก Energy วะ โอ้โหค้อนบวก11นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะนะฮะ เนี่ยจริงๆแบบโหผมขอแค่เนี้ยเนี่ยขอแค่ 3-4 แถวบนเนี่ย5อันเนี่ยพอละจริงๆที่ไม่ใช่อันเนี้ย ผมขอแค่นะแถวบนนะ คือมันก็มาแล้วรอบนึงนะครับ ได้เศษเจ็ดมา ขำๆ บัตรมูลจริงๆก็ได้เยอะอยู่นะ นี่ผมจะไม่ขายดี แล้วโกโลตัส อีก3รอบนะครับ หมดแล้ว เรื่องเกิดขึ้นไวมาก คือมันหมุนโคตรช้าคือถ้าแบบมันไม่ลีลานี่ก็คือแบบเสร็จไปนานแล้วนะแก โอ้ย โอ้นี่คือแบบถ้าได้จริงๆนะถ้าแบบจริงๆเลยนะคือแบบเกลือนะ แคปปี้คี โอ้โหทอดอ่ะรอบสุดท้ายนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็หมดแล้วนะครับ40อันนะไวเหมือนโกหกนะครับถ้าสมมุตินะครับคุณหมูครบ60เนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยนะครับคุณก็มากด exchange ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะให้ผมมีนะครับคุณก็สามารถช่วยผมได้นะครับ ช่วยผมได้เนาะก็คุณเติมให้ผมนะครับเดี๋ยวผมให้ cash คุณคืนเนาะนะฮะถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับที่จะ donate ผมนะครับอยากให้ผมได้เพนแล้วก็สามารถติดต่อได้นะครับไม่มาในช่องทาง Facebook ได้เลยนะครับ Facebook Pro_K นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูของในเกมนะครับ มันจะส่งมาที่ Server Storage นะครับเห็นไหมนะครับมันจะขึ้นมาเลยนะครับนี่นะฮะ มันจะขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็รับได้เลยนะครับ ซึ่งจริงมันเยอะนะทุกคนนี่อันเนี้ยทีเด็ดเราเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ผมรับก่อนนะครับแกบบี้คีย์เยอะมากนะ เห็นป่ะทีนี้มันเป็นคูณ10เนี่ยมันก็จะมาให้มาเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้โห100เดียวใส่มาทำไมวะเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเรารับให้หมดเลย แกบี้คีย์เยอะนะเผื่ออยากให้ผมรวยนะครับ โอเค นะฮะอ่ะ ทีนี้นะครับของที่เราได้เนี่ยก็จะมีตัวของโอ้โหถุงเศษ100อ่ะอันเนี้ยอ่ะ skill ถุง10การันตี เปิดเลยแล้วกันยังไงก็ไม่ได้ฟาท่อหรอกนะฮะ จริงอุ้ยได้จริงว่ะอุ้ย รวยเลยนะครับประมาณ 50,000 นะครับอ่ะ ก็ถ้ารวมๆราคาเนาะก็อันนี้เม็ดละประมาณ 10,000ครับผมให้ 10,000ครับประมาณ 100,000ที่ได้กลับคืน อ่ะเดี๋ยวผมใช้ค้อนนี้ให้ดูนะครับคือค้อน Sunset ตัวนี้มันสามารถตีพวกประดับเจริญอาเจนต้าได้นะคือพวกประดับเทพนะครับแล้วก็ประดับ Black ประดับ Desert เนาะ ซึ่ง ผมมีอยู่นะครับอ่ะ มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมน่าจะต้อง10ไป11แหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะโอเคนะครับก็ อาจจะเก็บไว้ใช้ขำๆได้นะครับอ่ะทีนี้เราพอเปิดไฮไลท์กันนะครับตัวนี้ถ้าเกิดผมได้เลเวล11 300% เลเวลถ้าเดือดได้เลเวล11 300%บอกเลย 300%แล้วผมจะเดือดมาก11ไป11โอ้โห9จบนะครับไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นเลยถ้า9จบแล้วไม่ต้องลุ้นเลยเคลียร์ไลน์ด้วย 40 คอร์สไม่ต้องลุ้นเลยผมมี200นะฮะอ่ะ จริงๆถ้าเอาไปขายเนี่ยมันก็จะแบบ ไอ้นี่หน่อยเนาะ คนอย่างผมมาเหรอขายของเหรอถ่ายคลิปวะ
What can I do for you, young adventurer?
ตีให้เหล็กมันร้อนตีให้เด็กมันดู
My fingers are aching again.
ผมตีให้เด็กมันดูจริงไป 2 เม็ด
Darn this old body.
3 เม็ดไป ตีเด็กมันดู
My fingers are aching.
ทำไมวะ ขึ้นมาเม็ดเดียวอย่างน้อยก็แรงขึ้นนิดนึง
Darn this old body.
อ่ะนะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวของ spending นะครับในช่วง จริงๆมันเพิ่งมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะครับสำหรับตัวของ Lucky Draw นะครับก็ ใครที่จะเติมซื้อแพ็ก Guiding หรือจะซื้ออะไรอยู่แล้วนะครับก็สามารถไปเล่น Lucky Draw ได้นะครับ 5,000 cc นะครับได้1 roll นะครับแล้วก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะก็ถ้าเกิดเติม 300,000 ได้เพนนะครับเติม 500,000 ได้ Ancient Memory นะครับใครที่สนใจอยากจะเติมให้ผมก็สามารถที่จะทักเข้ามาในเฟซได้นะครับก็คือเติมให้ผมนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตัว cash อะไรผมคืนให้นะครับ เพราะว่าจริงๆถ้าเติมเข้ามาปั๊บนะครับผมจะมี CC เหลือนะคุณก็สามารถให้ผมส่ง gift กลับไปได้นะครับก็เพียงแค่ว่าผมขอยืม cash ทำโปรเฉยๆนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ